กองทัพอากาศไทยเกิดขึ้นภายหลังการจัดตั้งกองทัพอากาศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นกองทัพอากาศหน่วยแรกของโลกเพียง 4 ปีเท่านั้น และถือได้ว่าเป็นกองทัพอากาศที่ก่อตั้งเป็นลำดับแรกๆ ของเอเชีย โดยมีวีรกรรมครั้งสำคัญเกิดขึ้นมากมายในช่วงกรณีพิพาทไทยอินโดจีน ซึ่งในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีฐานอากาศประจำการ 46,000 นาย และมีอากาศยานประจำการ 501 ลำ ความพร้อมใช้งานปฏิบัติการ 351 ลำ จำนวนเครื่องบินถูกจัดให้อยู่อันดับที่ 24 ของโลก ซึ่งเครื่องบินที่จะมาให้ดูนั้นเป็นเครื่องบินที่สามารถขับไล่ต่อสู้กลางอากาศ ปฏิบัติภารกิจถล่มฐานที่มั่นของศัตรู ลาดตระเวน และคุ้มกันเขตแดนของชาติ โดยคลิปนี้เราจะพาไปดูตัวเอกของกองทัพอากาศไทย 5 อันดับเครื่องบินรบประจำการกองทัพ ไปดูกันว่าจะมีรุ่นอะไรกันบ้าง
โอ้โห คนไทยเผยครับทุกคน ห้าตัวเอกเครื่องบินรบกองทัพไทย เมื่อได้เห็นบอกได้เลยว่างานนี้ต้องอึ้งกันสนั่น เมื่อได้เห็นเครื่องบินรบห้าตัวเอกของกองทัพไทย สบายดี สบายดี สวัสดีครับผมเนาะครับพี่น้อง กราบทักทายสบายดี FC ทุกๆ ท่านก็แล้วกันเนาะครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อ กลับมาอยู่กับช่องยูทูบบ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วเนาะครับพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ บ่าวเอิร์กจะพาไปเบิ่งเครื่องบินรบครับพี่น้องเนาะ ที่ยิ่งใหญ่และอลังการครับพี่น้องของกองทัพไทยเนาะ ก่อนอื่นก่อนเข้ามาบ่าวเอิร์กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้แก่กับการทำคลิป เอาเนาะครับพี่น้อง ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดเนาะ เครื่องบินรบห้าตัวเอกบอกได้เลยว่าเด็ดสุดครับพี่น้องเนาะ ในเครื่องบินรบทุกๆ รุ่นบอกได้เลยว่าเด็ดสุดครับพี่น้อง พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันก่อน แล้วจึงมาสรุปนำหลังกันตื่มอีกเนาะครับพี่น้อง ว่าจะน่าตื่นเต้นส่ำใดครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ Let's go.
อันดับ 5 T-50 Golden Eagle สัญชาติเกาหลีใต้ T-50 อากาศยานไอพ่นความเร็วเหนือเสียง เป็นเครื่องบินโจมตีเบา และเครื่องบินฝึกหัดของเกาหลีใต้ การออกแบบที่มีความคล้ายคลึงกับเครื่องบิน F-16 พัฒนาและผลิตโดยบริษัทอุตสาหกรรมอากาศยานเกาหลี KAI ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินของสหรัฐอเมริกา โดยการอ้างอิงราคาซื้อขายของกองทัพไทยเมื่อปี 2015 จำนวนสี่ลำ มูลค่า 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือสนนราคาเครื่องละ 27 ล้าน 5 แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือ 996 ล้านบาท เครื่องบิน T-50 ถือว่าเป็นเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงลำแรกของเกาหลีใต้ นอกจากนี้ยังจัดว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกหัดไม่กี่รุ่นในโลกที่มีความเร็วเหนือเสียง น้ำหนักบรรทุกเปล่า 6,470 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 12,300 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ General Electric F404 GE 102 Afterburning Turbofan 1 เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 17,700 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด 1.5 มัคหรือ 1,837 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 1,851 กิโลเมตร ทำเพดานบิน 14,630 เมตร ซึ่งกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบิน T-50TH จำนวน 14 ลำ อันดับ 4 Dassault Dornier Alpha Jet สัญชาติฝรั่งเศสและเยอรมนี Alpha Jet เป็นเครื่องบินโจมตีเบา และเครื่องบินฝึกหัดที่ติดตั้งไอพ่นขั้นสูง เป็นการร่วมกันออกแบบและผลิตโดย Dassault Aviation ของฝรั่งเศส และ Dornier Flugzeugwerke ของเยอรมนี การอ้างราคาจัดซื้อของกองทัพไทยเมื่อปี 2542 เป็นจำนวน 25 ลำ ในวงเงิน 35,457,000 ดอลลาร์สหรัฐ สนนราคาเพียงลำละ 1,418,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 51,430,000 บาท ซึ่งเป็นราคาของเครื่องบินมือสองที่ขายให้กับกองทัพไทย ถือเป็นดีลสุดคุ้มของกองทัพอากาศไทย เพราะมีการใช้งานมานานกว่า 20 ปี น้ำหนักบรรทุกเปล่า 3,515 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 7,500 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ Snecma Turbomeca Larzac 2 เครื่องยนต์ ที่ให้แรงขับสูงสุดเครื่องละ 2,980 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 2,940 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงสำรอง ทำเพดานบิน 9,145 เมตร โดยในตอนนี้กองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบินอัลฟาเจ็ตจำนวน 18 ลำ และได้มีการอัปเกรดให้ทันสมัยแล้ว อันดับ 3 Northrop F5TH Super Tigris สัญชาติสหรัฐอเมริกา F5E เป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาทขนาดเบาความเร็วเหนือเสียง โดยครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวเอกของกองทัพอากาศสหรัฐ แต่ในปัจจุบันสหรัฐไม่มีประจำการเครื่องบินรุ่นนี้อีก รวมถึงกองทัพอากาศไทยที่ยังมีประจำการอยู่ ก็ได้มีการจำกัดสถานะลงเป็นเพียงเครื่องบินโจมตีเบาเท่านั้น แต่ก็ได้มีการปรับปรุงเพื่อให้เจ้า F5TH Super Tigris มีความสามารถต่อสู้ในอากาศเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 อย่าง F-16 สามารถยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพิสัยกลางและนอกระยะสายตา ขณะเดียวกันก็ยังเพิ่มโอกาสในการรอดจากการถูกยิงด้วยอาวุธนำวิถีได้อีกด้วย ออกแบบและผลิตโดย Northrop Corporation สำหรับรุ่น F5 Tiger II สนนราคาเครื่องละ 2,100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 75,400,000 บาทตั้งแต่ปี 1962 และเป็นราคาที่ขายต่อกองทัพอากาศสหรัฐ น้ำหนักบรรทุกเปล่า 4,292 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 11,187 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ General Electric J85GE21 Afterburning Turbojet 2 เครื่องยนต์ ที่ให้แรงขับสูงสุดเครื่องละ 5,000 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด 1.63 มัคหรือ 1,996 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 2,863 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงสำรอง ทำเพดานบิน 15,790 เมตร ซึ่งกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบิน F5TH Super Tigris จำนวน 13 ลำ อันดับ 2 General Dynamics F-16 Fighting Falcon สัญชาติสหรัฐอเมริกา เป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท เดิมทีพัฒนาขึ้นโดยบริษัท General Dynamics เพื่อกองทัพอากาศสหรัฐ มันถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่ตอนกลางวันน้ำหนักเบา และได้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จในด้านความสามารถรอบตัวของมัน จึงเป็นเหตุผลที่ว่ามันทำการตลาดได้ยอดเยี่ยม โดยมันถูกเลือกโดยกองทัพอากาศของ 25 ประเทศ เป็นโครงการเครื่องบินขับไล่พลังไอพ่นที่ใหญ่ที่สุดของฝั่งตะวันตก พร้อมด้วยการผลิตมากกว่า 4,500 ลำ โดยกองทัพอากาศไทยมีประจำการรุ่น F-16AB Block 15 ซึ่งในปัจจุบันได้มีการพัฒนาถึงขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้นในชื่อรุ่น F-16 Block 70 72 ออกแบบและผลิตโดย General Dynamics และ Lockheed Martin สนนราคา F-16 Block 70 72 อยู่ที่ 161 ล้าน4แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือ 5,800 ล้านบาท เป็นราคาที่เสนอต่อกองทัพอากาศไทย สเปคเครื่องบล็อก 15 น้ำหนักบรรทุกเปล่า 7,390 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 17,000 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ General Electric F100 PW200 Turbofan 1 เครื่องยนต์ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 23,800 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด 2 มัคหรือ 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 3,862 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงสำรอง ทำเพดานบิน 16,764 เมตร ในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบินขับไล่ F-16AB จำนวน 48 ลำ มาถึงอันดับ 1 JAS 39 กริพเพน เป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท ความเร็วเหนือเสียง เครื่องยนต์เดี่ยว น้ำหนักเบา ด้วยการออกแบบปีกเดลต้าและโครงคานนาด พร้อมการออกแบบเสถียรภาพระบบควบคุมการบิน ซึ่งกองทัพไทยมีประจำการเครื่องบินขับไล่รุ่น JAS 39 CD โดยการออกแบบรุ่นต่อมาของ JAS 39 ในชื่อรุ่น EF สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์กับนาโต การเปลี่ยนแปลงจาก JAS 4 เป็น JAS E ได้แก่ ลำตัวที่ใหญ่ขึ้น เครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ความสามารถในการบรรทุกอาวุธที่เพิ่มขึ้น ห้องนักบินใหม่ ระบบการบิน ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และการปรับปรุงอื่นๆ ออกแบบและผลิตโดยบริษัทการบินอวกาศและการป้องกันประเทศสวีเดน ซาบ AB สนนราคาลำละ 83,490,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 3,000 ล้านบาท สเปคเครื่อง JAS 39 CD น้ำหนักบรรทุกเปล่า 5,700 กิโลกรัม และน้ำหนักสูงสุดเมื่อขึ้นบิน 14,000 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์ Volvo Aero RM 12 Turbofan 1 เครื่องยนต์ ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 18,100 ปอนด์ ทำความเร็วสูงสุด 2 มัค หรือ 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยปฏิบัติการ 3,200 กิโลเมตร พร้อมถังเชื้อเพลิงสำรอง ทำเพดานบิน 15,240 เมตร ในปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีประจำการเครื่องบินขับไล่ JAS 39 กริพเพน CD จำนวน 11 ลำ และทุกลำกำลังจะถูกอัปเกรดในปี 2025 และนี่คือ 5 อันดับตัวเอกของกองทัพอากาศไทยที่ปกป้องน่านฟ้าและคุ้มกันเขตแดน สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อ
โอ้โห ครับพี่น้องเนาะ หลังจากรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปเนาะครับพี่น้อง ห้าตัวเอกพี่น้องเนาะ ห้าตัวเอกของเครื่องบินรบกองทัพไทยครับพี่น้องเนาะ มีแต่รุ่นเด็ดๆ ครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบโกลเด้นอีเกิลครับพี่น้องเนาะ เครื่องบินรบ F-16 เครื่องบินรบล่องหนกริพเพนครับพี่น้องเนาะ มีได้หลายรุ่นครับพี่น้องเนาะ ห้าตัวเอกของกองทัพไทยที่สุดยอดครับพี่น้องเนาะ เมื่อได้เห็นบอกได้เลยว่ากองทัพไทยบ่น้อยหน้าชาติใดในโลกครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยหลายๆ รุ่นครับพี่น้อง บอกได้เลยว่าถ้าชาวโลกได้เห็นคลิปนี้ต้องทึ่งกันสนั่นครับพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้อง ก็คือมื้อนี้บ่าวเอิกเอาเครื่องบินรบของกองทัพไทยพี่น้องเนาะ มาให้เบิ่งว่าแต่ละรุ่น ห้าตัวเอกนี่ว่าจะมีรุ่นใดแน่ครับพี่น้องเนาะ เด็ดสุดครับพี่น้องเนาะ ถ้าถามบ่าวเอิกว่ามักเครื่องบินรบรุ่นใดครับพี่น้อง บ่าวเอิกบอกได้เลยว่าของกองทัพไทยแต่ละรุ่น มักเบิดทุกรุ่นครับพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะเครื่องบินรบ Golden Eagle บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆ ครับพี่น้องเนาะ เอาเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเอิกก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเนาะ เอาคลิปมาให้เบิ่งระหว่างห้าตัวเอกของเครื่องบินรบไทยครับพี่น้อง มาให้เบิ่งนำกัน สำหรับคลิปนี้บ่าวเอิกขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง ขอบใจขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่เด้อ EP หน้า บ๊ายบาย